พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อิทธิพลจากต่างชาติ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้พระคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นสิ่งที่ตักเตือนชีวิตของเรานะครับในการที่จะดำเนินชีวิตท่ามกลางผู้ที่มีความเชื่อที่แตกต่างจากเรานะครับเพราะว่าท่าทีของกษัตริย์ซาโลมอนที่ในพระคัมภีร์บอกว่ากษัตริย์ซาโลมอนนั้นหลงรักภรรยาหญิงชาวต่างชาติทั้งหมดของพระองค์ซึ่งนั่นเป็นเหตุให้กษัตริย์ซาโลมอนในบั้นปลายชีวิตของท่านในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อท่านชราแล้วนะครับท่านก็ได้มีส่วนในการนมัสการพระต่างด้าวต่างๆร่วมกับภรรยาร่วมกับมเหสีของท่านทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยและพระเจ้าได้ตรัสว่าพระองค์จะฉีกแผ่นดินของกษัตริย์ซาโลมอนบัลลังก์ของกษัตริย์ซาโลมอนออกเพื่อที่จะเป็นการลงโทษเพราะว่ากษัตริย์ซาโลมอนไม่ได้ฟังและไม่ดำเนินชีวิตติดตามพระยาเวห์แต่ท้ายที่สุดแล้วซาโลมอนได้หันไปปรนนิบัติติดตามพระต่างด้าวต่างๆที่ภรรยาของพระองค์นั้นมเหสีของพระองค์ที่เป็นคนต่างด้าวคนประเทศต่างๆที่พระเจ้าสั่งห้ามนั้นได้นำ วัฒนธรรมหรือความเชื่อหรือศาสนาหรือพระของพวกนางเข้ามาในเยรูซาเล็มแล้วก็กษัตริย์ซาโลมอนก็ได้มีโอกาสไปปรนนิบัติพระเหล่านั้นโดยหันหลังให้กับพระยาเวห์จึงทำให้ผลร้ายเกิดขึ้นกับแผ่นดินของกษัตริย์ซาโลมอนนะครับขอให้เราศึกษาพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยความเข้าใจและด้วยมุมมองว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรท่ามกลางผู้ที่มีความเชื่อแตกต่างจากเราที่เราดำเนินชีวิตร่วมกับพวกเขานะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบห้า ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบห้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ความผิดพลาดของซาโลมอน พระราชาซาโลมอนทรงรักหญิงต่างชาติหลายคน นอกจากพระธิดาของฟาโรห์แล้ว มีหญิงโมอับ หญิงอัมโมนหญิงเอโดมหญิงไซดอนและหญิงฮิตไท ซึ่งเป็นประชาชาติที่พระยาเวห์ตรัสกับคนอิสราเอลว่า พวกเจ้าอย่าแต่งงานกับพวกเขา หรืออย่าให้พวกเขามาแต่งงานกับพวกเจ้า เพราะพวกเขาจะหันจิตใจของพวกเจ้าไปตามพระต่างๆของเขาอย่างแน่นอน ซาโลมอนทรงติดพันหญิงเหล่านี้ด้วยความรัก พระองค์ทรงมีมเหสีเจ็ดร้อยคน และนางห้ามสามร้อยคน และบรรดามเหสีของพระองค์ก็หันพระทัยของพระองค์ไปเสีย ต่อมาเมื่อซาโลมอนทรงพระชราแล้ว บรรดามเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ไปตามพระอื่นๆและพระทัยของพระองค์ไม่ภักดีต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ ไม่เหมือนอย่างพระทัยของดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ เพราะซาโลมอนทรงดำเนินตามเจ้าแม่อัชโทเรศพระของชาวไซดอนและตามพระมินโคมสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของชาวอัมโมน ซาโลมอนจึงทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และไม่ได้ทรงดำเนินตามพระยาเวห์อย่างเต็มพระทัย ไม่เหมือนอย่างดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ แล้วซาโลมอนได้ทรงสร้างปูชนียสถานสูงบนภูเขาที่อยู่ตรงข้ามกรุงเยรูซาเล็มสำหรับพระเคโมดซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของโมอับ และสำหรับพระโมเลกซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของคนอัมโมน พระองค์ทรงทำอย่างนั้นเพื่อมเหสีต่างชาติทั้งหมดของพระองค์ หญิงเหล่านั้นได้เผาเครื่องหอมและถวายเครื่องสัตวบูชาแก่บรรดาพระของพวกนาง พระยาเวห์กริ้วซาโลมอน เพราะพระทัยของท่านได้หันไปจากพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ทรงปรากฏแก่ท่านสองครั้งแล้ว และได้ทรงบัญชาท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ท่านไม่ควรไปติดตามพระอื่นๆแต่ท่านไม่ได้รักษาพระบัญชาของพระยาเวห์ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสกับซาโลมอนว่า เพราะเจ้าทำเช่นนี้และเจ้าไม่ได้รักษาพันธสัญญาและกฎเกณฑ์ของเราซึ่งเราได้บัญชาเจ้า เราจะฉีกอาณาจักรเสียจากเจ้าอย่างแน่นอน และมอบให้ข้าราชการของเจ้า อย่างไรก็ตามเพื่อเห็นแก่ดาวิดบิดาของเจ้า เราจะไม่ทำในสมัยของเจ้า แต่เราจะฉีกมันออกจากมือบุตรชายของเจ้า อย่างไรก็ดีเราจะไม่ฉีกอาณาจักรเสียทั้งหมด แต่เราจะให้เผ่าหนึ่งแก่บุตรชายของเจ้าเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา และเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็มซึ่งเราได้เลือกไว้ บรรดาศัตรูของซาโลมอน พระยาเวห์ทรงให้ปฏิปักษ์เกิดขึ้นต่อสู้ซาโลมอน คือฮาดัดคนเอโดมท่านเป็นเชื้อกษัตริย์แห่งเอโดม เพราะเมื่อดาวิดอยู่ในเอโดมนั้น โยอาบผู้บัญชาการกองทัพได้ขึ้นไปฝังผู้ที่ถูกฆ่าและได้ฆ่าชายทุกคนในเอโดมเสีย เพราะโยอาบและคนอิสราเอลทั้งสิ้นยังอยู่ที่นั่นหกเดือนจนกว่าเขาจะได้ตัดชีวิตชายทุกคนในเอโดม แต่ฮาดัดได้หนีไปอียิปต์พร้อมกับคนเอโดมบางคนผู้เป็นข้าราชการของบิดาท่าน เวลานั้นฮาดัดยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ พวกเขาออกจากมีเดียนมายังปาราน พาคนจากปารานที่มากับเขาทั้งหลายเข้าไปยังอียิปต์และเข้าเฝ้าฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ และพระองค์ประทานบ้านหลังหนึ่งให้แก่ฮาดัด และทรงกำหนดให้ได้รับปันอาหารและประทานที่ดินให้ท่านด้วย และฮาดัดเป็นที่โปรดปรานของฟาโรห์ ฟาโรห์จึงประทานน้องสาวของมเหสีของพระองค์เองคือน้องสาวของพระราชินีทาเปเนตให้เป็นภรรยาของท่าน และน้องสาวของทาเปเนตก็คลอดบุตรชายคือเกนูบัตแก่ท่าน และทาเปเนตให้เขาหย่านมในวังของฟาโรห์ และเกนูบัตอยู่ในวังของฟาโรห์ในหมู่โอรสของฟาโรห์ แต่เมื่อฮาดัดอยู่ในอียิปต์ได้ยินว่าดาวิดล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์แล้ว และโยอาบผู้บัญชาการกองทัพก็สิ้นชีวิตแล้ว ฮาดัดจึงทูลฟาโรห์ว่า โปรดให้ข้าพระบาทไป และข้าพระบาทจะกลับไปประเทศของข้าพระบาท แต่ฟาโรห์ตรัสกับท่านว่า ท่านอยู่กับเราท่านขาดอะไรหรือ ท่านจึงหาทางที่จะกลับไปประเทศของท่าน และท่านทูลพระองค์ว่าไม่ขาดอะไรพะยะค่ะ แต่ขอให้ข้าพระบาทไปเถิด พระเจ้าทรงให้ปฏิปักษ์อีกคนหนึ่งเกิดขึ้นต่อสู้ซาโลมอนคือเรโซนบุตรของเอลียาดาผู้ที่หนีไปจากฮาดัดเอเซอร์ กษัตริย์แห่งโสบาเจ้านายของตน เมื่อดาวิดเข่นฆ่าชาวโสบานั้น เรโซนได้รวบรวมผู้คนให้อยู่กับเขา และได้กลายเป็นหัวหน้ากองปล้น พวกเขาไปอาศัยอยู่ในเมืองดามัสกัสและครอบครองเมืองดามัสกัส เขาเป็นปฏิปักษ์ของอิสราเอลตลอดรัชสมัยของซาโลมอนและก่อการร้ายเหมือนที่ฮาดัดได้ทำและเขาเกลียดชังอิสราเอลและได้ปกครองซีเรีย จบพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบห้า คุณผู้ฟังครับเราจะเห็นความจริงของชีวิตมนุษย์ในชีวิตของกษัตริย์ซาโลมอนนะครับที่ปรากฏออกมาในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ ถึงแม้ว่ากษัตริย์ซาโลมอนนั้นจะมีปัญญามีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดมากมายที่พระเจ้าประทานให้ที่เหนือกว่ามนุษย์ทุกคนนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้ว ตัณหาของเนื้อหนังที่เป็นสิ่งหนึ่งที่นำให้ซาโลมอนต้องไปสู่ความตกต่ำ คือต้องถูกพระเจ้าลงโทษนั่นเองนะครับเพราะว่าซาโลมอนก็เหมือนมนุษย์ปุถุชนทั่วไปที่มีตัณหาของเนื้อหนังอยู่ในชีวิตนะครับซึ่งในพระคำของพระเจ้าได้บอกเอาไว้อย่างนี้ว่า พระราชาซาโลมอนทรงรักหญิงต่างชาติหลายคน นอกจากพระธิดาของฟาโรห์แล้ว มีหญิงโมอับหญิงอัมโมนหญิงเอโดมหญิงไซดอนและหญิงฮิตไท คุณผู้ฟังครับ บางคนคิดว่าการที่กษัตริย์ซาโลมอนทำแบบนี้ด้วยทัศนะทางการเมืองเพื่อที่จะได้ปรองดองกับสถานะของประเทศต่างๆที่มีอำนาจที่อยู่รอบข้างเพื่อที่จะทำให้ปฏิปักษ์ต่างๆของประเทศนั้นได้ลดลงและกลายเป็นมิตรกับท่านแต่มันกลายเป็นเหมือนว่าเป็นตัณหาเนื้อหนังหรือความเย่อหยิ่งที่เป็นแรงจูงใจให้เขาทำเช่นนั้นต่างหากนะครับแม้เขาจะอ้างว่าเป็นกุศโลบายในการสร้างสันติภาพกับประเทศศัตรูต่างๆให้มาเป็นมิตรคุณผู้ฟังครับซาโลมอนไม่ได้ต้องการภรรยาเพิ่มเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของงานบ้านงานเมืองนะครับแต่เขากลับใช้ตำแหน่งของตนในฐานะกษัตริย์เพื่อที่จะสร้างเหมือนกับเป็นฮาเร็มขนาดใหญ่มากกว่า เขาอาจจะเพิ่มสาวสวยคนใดก็ได้หรือทุกคนที่ถูกใจของเขาเข้ามาในฮาเร็มนั้นโดยที่ไม่ปรึกษาใครเลยนะครับ แม้การมีภรรยาหลายคนเป็นสิ่งที่ฝืนใจให้กระทำได้ภายใต้พระบัญญัติของพระคัมภีร์เดิมนะครับแต่สิ่งนั้นก็ไม่ใช่เป็นแผนการอันสมบูรณ์แบบขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับใครเลย ซาโลมอนได้อนุญาตให้ทำอย่างนี้อย่างผิดๆจนถึงที่สุดแล้วดูเหมือนว่าแรงจูงใจพื้นฐานของเขาคือตัณหาทางเพศต่างหาก เพราะว่าเขามีอำนาจนี่ สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ดังนั้นเขาจึงรับเอาผู้หญิงคนใดก็ได้ที่เขาปรารถนามาเป็นมเหสีของเขารวมทั้งหญิงที่มาจากคนต่างชาติที่เป็นศัตรูของคนอิสราเอลและเป็นหญิงกลุ่มที่พระคัมภีร์พระบัญญัติของพระเจ้าได้สั่งห้ามเอาไว้ว่าห้ามไปแต่งงานกับหญิงพวกนี้หรือห้ามหญิงพวกนี้มาแต่งงานกับพวกเจ้าเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกเจ้าไปแต่งงานกับคนประชาชาตินี้ พวกเขาจะเป็นเหตุให้พวกเจ้าหันเหความเชื่อจากพระยาเวห์ไปติดตามพระต่างชาติของพวกเขานะครับซึ่งในที่นี้เราเห็นว่ากษัตริย์ซาโลมอนนั้นได้มีภรรยาจากประเทศชาติต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงสั่งห้ามเอาไว้นะครับนั่นก็คือจากอียิปต์จากอัมโมนจากเอโดมจากไซดอนและจากฮิตไท เป็นประชาชาติที่พระยาเวห์ตรัสห้ามคนอิสราเอลเอาไว้ว่าอย่าแต่งงานกับพวกเขาหรืออย่าให้พวกเขามาแต่งงานกับพวกเจ้าเพราะเมื่อใดก็ตามที่เจ้าแต่งงานกับพวกเขาแล้วพวกเขาจะหันจิตใจของพวกเจ้าไปตามพระต่างๆของเขาอย่างแน่นอนแต่ว่าน่าเสียดายนะครับซาโลมอนได้กระทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงในยุทธวิธีกุศโลบายทางการเมืองของเขาแต่เขาไปหลงรักหญิงต่างชาติเหล่านี้ทั้งหมดที่พระเจ้าได้สั่งห้ามเอาไว้จึงเป็นเหตุให้เขาต้องพบกับการพิพากษาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มาถึงเขาในเหตุการณ์เหล่านี้ซึ่งเป็นผลร้ายที่จะเกิดขึ้นกับบัลลังก์และแผ่นดินของเขาหลังจากที่เขาได้สิ้นชีวิตแล้วที่พระเจ้าได้ตรัสกับเขานะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันที่อธิบายสรุปเพิ่มเติมใน พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบห้าซึ่งผู้เขียนบทสำรวจและใคร่ครวญนั้นท่านได้บรรยายในลักษณะเหมือนกับว่าตัวท่านเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆในพระคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า วันนี้มีงานอภิเษกสมรสอีกแล้ว อันที่จริงฉันจำมเหสีของพระองค์ได้ไม่หมด เพราะมีงานอภิเษกสมรสเป็นร้อยร้อยงาน กษัตริย์ซาโลมอนตรัสว่า พระองค์ทรงรักมเหสีทุกพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทรงพูดคุยกับทูตจากประเทศบ้านเกิดของมเหสีองค์นั้นๆหากคุณได้ฟังสิ่งที่พระองค์ตรัสคุณจะคิดว่า มเหสีแต่ละองค์คือคนโปรดของพระองค์ ฉันไม่เข้าใจว่าพระองค์ทรงจดจำมเหสีทั้งหมดของพระองค์ได้อย่างไร เพราะแม้แต่ฉันเองก็ยังไม่อาจจะจดจำหน้าตาและชื่อของมเหสีให้ครบทุกพระองค์ได้ มเหสีแต่ละองค์มาพร้อมกับวัฒนธรรมและศาสนาของตนเอง กษัตริย์ซาโลมอนตรัสว่า นั่นเป็นส่วนหนึ่งของการต้อนรับขับสู้และสร้างความมั่นใจในสันติภาพกับประเทศบ้านเกิดของพวกเธอ ซึ่งการทำเช่นนั้นหมายความว่า เราจำเป็นจะต้องจัดที่ให้พวกเธอบูชาบรรดาพระที่น่าเกลียดน่าชังของพวกเธอ และการมีมเหสีมากขึ้น ก็ทำให้งานก่อสร้างต้องดำเนินต่อไป ฉันยังสังเกตเห็นด้วยว่า กษัตริย์ซาโลมอนไม่เพียงแต่ให้ที่ทางแก่มเหสีของพระองค์บูชาพระของพวกนางตามที่ต้องการเท่านั้น แต่พระองค์เองก็ทรงไปที่พระวิหารและถวายเครื่องบูชาแก่เทพเจ้าต่างชาติเหล่านี้ด้วย นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเตือนให้เราระมัดระวัง เพราะสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้จากการสมรสกับหญิงต่างชาติ และในตอนนี้ เราเริ่มมองเห็นถึงผลที่เกิดจากพระพิโรธของพระเจ้าต่อกษัตริย์ของเราแล้ว หลังจากช่วงเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีแห่งสันติภาพและความสุข บัดนี้พวกเราก็ถูกผู้ก่อการกบฏจากทางใต้และทางตะวันออกเฉียงเหนือบุกรุกเข้ามาโจมตี โอ้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโปรดปกป้องพวกเรา เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร คุณผู้ฟังครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเราสามารถที่จะนำเอาคำตักเตือนของอาจารย์เปาโลมาใช้เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะไม่ให้เกิดกับเราที่ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยต้องถูกพระเจ้าลงโทษเหมือนที่กษัตริย์ซาโลมอนไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าและยอมปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามกระแสค่านิยมต่างๆโดยเฉพาะถูกชักจูงโดยภรรยาชาวต่างชาติของท่านให้หันไปนับถือรูปเคารพเพื่อเอาใจบรรดามเหสีของพระองค์นะครับซึ่งในพระธรรมโคโลสีบทที่สี่ข้อห้าอาจารย์เปาโลได้สอนเอาไว้ได้กล่าวตักเตือนเอาไว้อย่างนี้ว่า จงปฏิบัติต่อคนภายนอกด้วยสติปัญญา โดยใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ จงให้ถ้อยคำของท่านทั้งหลายประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ ปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไร นี่เป็นคำตักเตือนที่ใช้ได้สำหรับเราทั้งหลายในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าในสังคมโดยเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีพี่น้องที่ต่างความเชื่ออยู่กับเรามากมายเราเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยที่มีเพียงน้อยนิดหยิบมือเดียวนะครับคนรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นญาติบางทีเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดของเราหลายคนก็ไม่ได้เชื่อพระเจ้าและเป็นคนที่ต่างความเชื่อด้วยบางคนเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเราอย่างเช่นเป็นบิดามารดาเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำของเราเนี่ยนะครับท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อที่แตกต่างจากเรานะครับดังนั้นเราจึงควรที่จะใช้สติปัญญาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในการที่เราจะดำเนินชีวิตท่ามกลางคนเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะรักษาน้ำใจแต่ในขณะเดียวกันก็เพื่อที่เราจะต้องปกป้องความเชื่อของเรารักษาจุดยืนแห่งความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่โอนอ่อนผ่อนตามเหมือนกับที่กษัตริย์ซาโลมอนได้พยายามที่จะสร้างสันติภาพโดยการให้มเหสีชาวต่างชาติต่างๆที่มีพระซึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าเป็นพระที่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของพวกเขานั้นได้นำเข้ามาในอิสราเอลแล้วก็กษัตริย์ซาโลมอนก็เอาใจมเหสีเหล่านั้นเอาใจประเทศต่างๆของนางเหล่านั้นนะครับโดยการสร้างรูปเคารพหรือสร้างสถานนมัสการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นแท่นบูชาให้กับพระของมเหสีแต่ละนางแต่ละองค์นั้นแล้วก็ให้นางเหล่านั้นไปนมัสการถวายเครื่องสัตวบูชาให้กับบรรดาพระต่างๆของพวกนางซึ่งไม่เพียงเท่านั้นนะครับในพระคัมภีร์ได้บอกว่าซาโลมอนได้ไปมีส่วนร่วมและเสด็จเข้าไปยังสถานนมัสการหรือแท่นบูชาหรือพระวิหารของพระชาวต่างชาติที่พระองค์อนุญาตให้สร้างขึ้นในเยรูซาเล็มซึ่งพระองค์ก็ได้มีโอกาสไปร่วมในการถวายเครื่องบูชาไปนมัสการปรนนิบัติพระของมเหสีต่างชาติเหล่านั้นซึ่งจุดนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงพระพิโรธในพระคัมภีร์บอกว่าทั้งๆ ทที่พระองค์ตักเตือนกษัตริย์ซาโลมอนเอาไว้ปรากฏแก่กษัตริย์ซาโลมอนและเตือนท่านไว้ถึงสองครั้งแต่ซาโลมอนก็ไม่ฟังและไม่ปฏิบัติตามที่พระเจ้าได้ตักเตือนเอาไว้นะครับหันไปปฏิบัติพระต่างชาติต่างๆหันหลังให้กับพระเจ้าซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดความผิดพลาดใหญ่หลวงสำหรับชีวิตของซาโลมอนในบั้นปลายนะครับและพระเจ้าได้ทรงตรัสกับซาโลมอนว่าพระองค์จะฉีกแผ่นดินของกษัตริย์ซาโลมอนนั้นออกเป็นชิ้นๆให้กับบรรดาข้าราชการของพระองค์เองและจะมีบางส่วนที่จะยกให้สำหรับโอรสของพระองค์แต่เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ในสมัยของกษัตริย์ซาโลมอนเพื่อเห็นแก่กษัตริย์ดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงยึดมั่นและสัตย์ซื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าน่าเสียดายเหลือเกินนะครับชีวิตของซาโลมอนซึ่งพระเจ้าทรงพอพระทัยและได้อวยพระพรอย่างมากมายให้มีสติปัญญาแต่ว่าซาโลมอนได้ใช้สติปัญญาได้ใช้กุศโลบายในการที่จะนำมเหสีของต่างชาติของประเทศราชต่างๆที่เป็นศัตรูหรือที่มีพระต่างด้าวมากมายนั้นมาเป็นมเหสีของพระองค์เองและพระองค์ก็มีส่วนร่วมในการปรนนิบัติพระต่างด้าวของมเหสีของพระองค์จึงทำให้เกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นในบัลลังก์ของพระองค์ในสมัยของพระราชโอรสหลังจากที่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์แล้วเหตุการณ์เลวร้ายก็จะเริ่มเกิดขึ้นในแผ่นดินอิสราเอลเพราะซาโลมอนทำผิดต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับดังนั้นจึงอยากจะให้เรายึดมั่นในพระองค์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไม่ว่าจะเกิดเหตุใดขึ้นขอให้เรามีปัญญาในการที่จะพูดจะคุยจะดำเนินชีวิตท่ามกลางผู้ที่มีความเชื่อแตกต่างจากเราแต่เราจะต้องรักษาจุดยืนแห่งความเชื่อที่เรามีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเอาไว้อย่างสุดกำลังสุดชีวิตของเราเท่าที่เราจะทำได้นะครับที่เหลือนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงนำเราให้เราสามารถที่จะมีช่องทางที่จะแก้ไขและก็ดำเนินชีวิตให้ถวายเกียรติแก่พระองค์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับโลกอันมืดมน โลกนี้น่ากลัวอาธรรมเลวร้ายแยบยนพระเจ้าทรงสร้างโลกมา แต่ซาตานผีมารมันเข้าครอบครอง ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมช่วยส่องโลกให้เรืองรอง โลกแสงชั่วช้า หมู่มารรานรู้ใครยองพระธรรมคือกฎแห่งทอง เพื่อปกครองพิภพสันติสุขและยืนยง โอ้พระธรรม พระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่ เรือนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์ โอ้พระธรรมพระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรียนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์